วันนี้เราก็มา เรียนหรือทบทวนหรือสรุป สนธิ ครั้งสุดท้าย ฉะนั้นเนื้อหาเนี่ย บางส่วนมันก็อาจจะมีอยู่ ในโจทย์ที่จะถามท้ายคาบ แล้วก็คงวันนี้ก็คงทำปัญหาเร็วขึ้นเพราะว่าทบทวนกันพอประมาณฉะนั้นครั้งสุดท้ายนี่คือไม่ได้ให้ดูหนังสือฉะนั้น ต้องจด หรือจำไว้เองจะไม่ให้ดูหนังสือ ตอบปัญหาเด็ดขาดเพราะว่าต้องการให้ทำกฎจำกฎเกณฑ์ของ การตัดต่อให้ได้ มาดูอันดับแรก สนธิเรียกว่าอะไรคือปัญหาในวันนี้ไม่มีแค่ไม่ใช่ว่าตัดต่ออย่างเดียวนะมันมีปัญหาอื่นๆเสริมมาด้วยความเข้าใจอะไรเรียกว่าสนธิ สนธิก็คือการ ต่อศัพท์และอักขระให้เนื่องด้วยอักขระเราเรียกว่าสนธิฉะนั้นจำไว้ก่อนเลยการต่อศัพท์และอักขระให้เนื่องด้วยอักขระเราเรียกว่าสนธิ สนธิมีประโยชน์อย่างไรประโยชน์นั้นมีอยู่สามบรรทัดแหละคืออะไร เพื่อย่นอักขระให้น้อยลงหรือทำอักขระให้มันน้อยลงแล้วก็เป็นอุปการะในการ แต่งฉันแล้วก็ทำคำพูดให้สละสลวยนี่คือประโยชน์ของสนธิ เราถามว่าสนธิมีเท่าไหร่อะไรบ้าง อันนี้คือที่จะตอบผิดกันโดยมาก บางคนบอกว่ามีสองคือผิด สนธิมีสามการต่อมีสองฉะนั้นต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยสนธิมีสามคือสระสนธิ พยัญชนะสนธิแล้วก็ นิกหิตสนธิฉะนั้นการต่อก็มีสอง หมายการต่อมีสองคือ อะไร ต่อศัพท์ที่มีพัดให้เนื่องด้วยศัพท์ที่มีวิภัตติคือทั้งสองคำ เราสามารถมองเห็นวิภัตติคำทั้งสองคำได้เช่นปัญจหิอากาเรหิปัญจหิ ก็เห็นหิ หิที่เป็นตยายพัดหรือปัญจมีพัดอยู่ท้ายหรืออากาเรหิแล้วก็เห็นหิที่ตรงอากาเรหิว่ามันมีพัดนะฉะนั้นคือต่อศัพท์ที่ไม่ให้เนื่องต่อศัพท์ที่มีพัดให้เนื่องด้วยศัพท์ที่มีพัดแล้วก็สอง ต่อแบบสมาสต่อแบบสมาสคือย่นอักขระให้น้อยลงการต่อแบบสมาสคือเอาคำสองคำมารวมกัน ละไม่สามารถแยกออกได้ เพราะว่าเวลาแยกออกมันก็ไม่สามารถสัมพันธ์ได้เช่นกตะอุปการโลเงี้ยก็เป็นกโตอุปการโลเงี้ยเวลาแยกออกมามันก็เป็นกตะ มันไม่สามารถจะแยก เอามาแปลออกวิภัตติได้ฉะนั้นถ้าต่อแบบบทสมาสนี่คือแยกไม่ได้ที่เราเรียนสนธิกันคือใช้ข้อหนึ่งเป็นสำคัญ ต่อมา อะไรเรียกว่าสนธิกิริโยปกรณ์มีเท่าไหร่อะไรบ้าง มันคืออะไรเราตอบได้ไหม ก็วิธีเป็นอุปการะแก่การทำสนธิอันนี้คือตอบในแบบคือวิธีเป็นอุปการะแก่การทำสนธิหรือเครื่องมือรูปกรณ์ในการต่อหรือในการทำสนธิถ้าแปลตอบอย่างในหนังสือก็วิธีเป็นอุปการะแก่การทำสนธิเรียกว่า สนธิกิริโยปกรณ์มีเท่าไหร่ มีแปดคือโลโป ลบอาเทโสแปลงอาคโมลอสอนตัวใหม่วิกาโรทำให้ผิดจากของเดิม ปกติก็เป็นปกติแล้วก็ทีโคทำให้ยาว ประสังทำให้สั้น สารโยโคก็ซ้อนตัวอักษรฉะนั้นชื่อเป็นภาษาบาลีเนี่ยจะเขียนเป็นภาษาบาลี ที่ทำให้สั้นที่เราชอบเขียนรัสะรัสะฉะนั้นเวลาต่อคือรัสสังรัสสังก็คือทำให้สั้น ทีโคทำให้ยาวมาทีโคเราตอบเป็นทีโคเราไม่ตอบเป็นทีคะสัญโยโคก็เขียนอย่างนี้ ยอหญิงสองตัว ไม่ใช่เป็นยอยักษ์ตัวหนึ่งยอหญิงตัวหนึ่ง ต่อมาในสระสนธิมีสนธิกริยาปกรณ์เท่าไหร่อะไรบ้าง มี <laughs> ตอบตามอย่างเงี้ยตอบตามความเป็นจริงเลยตอบในหนังสือมันตอบกวนๆไม่เอา <laughs> บอกมี8ขาดแต่สัญโยโคอย่างเดียวกวนเรามากเกินไปเนี่ยจะปรับให้ตกเลยเนี่ยหนังสือเนี่ย จากนั้นคือมี7ก็คือโลโปลบอาเทโสแปลงอคโมโลสอนตัวใหม่วิกาโรทำให้ผิดจากของเดิมปกติก็ปกติทีโคทำให้ยาวแล้วสังทำให้สั้นจากนั้นสระสนธิมี7แล้วในพยัญชนะสนธิมีเท่าไหร่ มีอะไร5มีโลโปลบอาเทโสแปลงอคโมลงอักษรตัวใหม่แล้วก็ปกติ ส่วนอันที่5คือสัญโยโคฉะนั้นพยัญชนะมี5เพิ่มสัญโยโคคือการซ้อนตัวอักษรเข้าไปสัญโยโคจะไม่มีในที่อื่นมีแต่ในพยัญชนะสนธิเท่านั้น ส่วนในนิกิตสนธิมีสนธิกริยาปกรณ์เท่าไหร่ มี4เท่านั้นคือโลโปลบอาเทโสแปลงอคโม ลงอักษรตัวใหม่ก็คือลงนี่อาคมมาแหละปกติปกติ ฉะนั้นทั้ง4อย่างเนี้ย มันมีในทุกสนธิ
ไม่คือแค่ตกเฉยๆ
อะไรนะ
การตกอะไรเองถามว่าทำไมต้องเป็นน้ำผสม
ก็นี่ไงอ่านให้เป็น A อาเทโสดิ อาเทโสไงอ่านให้เป็นอาเทโส อ่านให้เป็นอาเทโสเนี่ยผมยังอ่านถูกเลยอาเทโส ทำไมผมอ่านถูกนะพี่ทำไมอ่านไม่ถูกเนี่ยไอ้อาเทโส ฉะนั้นโลโปมีในทุกสนธิ แต่ว่ามันอยู่ในสนธิไหนก็จะเป็นเรื่องอีกสนธิในโลโปลบในสระสนธิคือลบสระถ้าอยู่ในพยัญชนะสนธิคือลบพยัญชนะถ้าอยู่ในนิหิตก็คือลบนิหิต ส่วนการแปลงนะ อยู่ในสระมันก็แปลงสระเป็นพยัญชนะอยู่ในพยัญชนะก็แปลงพยัญชนะให้เป็นพยัญชนะอยู่ในนิหิตก็แปลงนิหิตให้เป็นพยัญชนะ อาคมก็เหมือนกันลงอักษรตัวใหม่มันก็ลง อาคมตามที่อยู่ในสนธินั้น เราค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่งในข้างหน้านู้นจะมีอันนี้อยู่ ต่อมา อันนี้แหละที่ต้องทำความเข้าใจให้ได้ ศัพท์สนธิดังต่อไปนี้เป็นสนธิอะไรแสดงวิธีการต่อด้วยก็คือตัดต่อนั่นแหละ อันดับแรกไม่ให้ใช้ปกติสนธิ ทุกปกติ ฉะนั้นถ้าใช้ปกติเนี่ยไม่ต้องเรียนหรอกจับมาต่อกันได้หมดแล้วไม่ต้องใช้ โลปะพยัญชนะสนธิไม่ให้ลบไม่ให้ลบพยัญชนะ ไม่ให้ลบเด็ดขาด แล้วก็นิกิตสนธิก็ไม่ให้ลบเพื่อหลีกเลี่ยง ฉะนั้นทั้ง โลปะพยัญชนะสนธิและโลปะนิกิตสนธิไม่ให้ใช้ส่วนโลปะพยัญชนะสระให้ใช้ได้ แล้วปกติทุกปกติไม่ให้ใช้อย่างตัวอย่างอโรคัง เอวะ อิติ ดูนะครับดูบนกระดาน ดูบนกระดานด้วยอโรคังเอวะกับอิติ ลองแสดงวิธีการรวม สามคำนี้เข้าด้วยกันสิ ว่าคำรวมแล้วมันจะได้รูปร่างหน้าเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรและใช้ส่วนที่อะไรบ้าง ตอนแรกอโรคังกับเอวะเนี่ยเราจะทำเป็นส่วนที่อะไร อาเทศ ฉะนั้นเวลาตอบชื่อสนธิตอบต้องตอบสนธิกริยากรบอกไปก่อนด้วยอย่าตอบแบบกลางๆนี่คือสนธิสระสนธิพยัญชนะสนธิเลยไม่รู้ว่ามันใช่อันไหนอันนี้ก็คืออะไรอาเทศนี่สนธิ อธิบายมาสิ ได้ไหม นี่คืออยู่หน้า สระอยู่หลัง อาเทศนี่เป็นมะจะได้รูปเป็นอโร คะเมวะ เห็นไหมเราสามารถทำอย่างนี้ได้เปล่าถ้าทำอย่างนี้ได้ก็แปลว่าเราเรียนสนธิ จบหลักสูตรถ้าทำไม่ได้ก็คือยังไม่จบ ระหว่างอโรคะเมวะกับอิติเนี่ยจะใช้สนธิไหนดี ใช้สนธิไหนดี ฮะ ถ้าเป็นโลปะถ้าเกี่ยวข้องกับอิติ อันนี้เน้นอีกครั้งหนึ่งถ้าเกี่ยวข้องกับอิติ ถ้านิกิหิตอยู่หน้าและอิติอยู่หลัง เราจะใช้โลปะลบสระหลังของโลปะสระสนธิอันนี้คือต้องมีนิหิตอยู่หน้านั้นแล้วมีอิติอยู่หลังแต่ถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับอิติข้างหน้าไม่เกี่ยวข้องกับนิกิหิต เราใช้ได้แค่อะไร ทีฆะทีฆะสระสนธิเท่านั้นอันนี้คือเป็นทีฆะสระสนธิคือลบสระหลังแล้ว ลบสระหลังแล้วทีฆะสระหน้า มันก็จะเป็นอโลคะเมวาติฉะนั้นเกี่ยวข้องกับอิติแล้วข้างหน้าไม่ใช่นิคหิต ให้ลบสระ หลังแล้วทีฆะสระหน้า เราจึงเรียกว่าทีฆะสระสนธิ จำไม่ได้นะ ฉะนั้นแต่ถ้าเกิดมีนิคหิตอยู่ข้างหน้า สระอยู่ข้างหลังคืออิติอันนี้เหมือนไม่คืออันนี้เป็นอิตินะไม่เกี่ยวกับสระอันอื่นนะเกี่ยวกับอิตินะ ถ้าลบสระหลังแล้วอันที่นี่เป็นพนะที่สุดวรรคนั่นก็เป็นลบสระหลังของโลปะสระสนธิ ทำไมนะอายังปนะ เดาได้แล้วนะไม่อายังนี้ปนะก็ เอา สองตัวแรกนะอายัง จะใช้สนธิไหนดี
ป่าสระเ
โลปะสระสนธิถ้าเกี่ยวข้องกับสระมองชัดๆเลยว่าไม่ต้องเป็นนึกอะไรมากข้างหน้าเป็นอะข้างหลังเป็นอะเงี้ย แต่ว่าข้างหลังมันจะเป็นคือข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสระที่มันไม่มีอะ หมายถึงว่าไม่มีอะ มาเห็นไงอาจจะเป็นอะอาจจะเป็นนี่เป็นอีเป็นโอเป็นอูอะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็คือเป็นรูปว่าสระไปอยู่อาศัยกับพยัญชนะ ตัวหน้าแต่ว่าข้างหลังเนี่ย มันจะเห็นสระออ่างชัดเจนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราอันนี้ก็คือแบบว่า ก็เอาไปใช้เกี่ยวกับสระสนธิได้เลยอันนี้ใช้อันไหนดี โลปะสนธิใช่ไหมหรืออันไหน อธิบายมา สระทั้งสองเป็นลักษณะมีรูปเสมอกันลบสระหน้าทีฆะสระหลังเห็นไหมก็เป็นนายัง ระหว่างนายังกับปนะ เนี่ยใช้สนธิไหน อาเทนี่สนธิอธิบายมา นี่คืออยู่หน้า พยัญชนะอยู่หลัง แปลงจะแปลงก็ได้นะอาเทศเนี่ยแปลว่าแปลงจะแปลงหรือเราจะทับคำมันก็ได้อาเทศอาเทศหรือแปลงก็ได้เลือกได้คำใดคำหนึ่งอาเทศ หรือแปลงนี่เป็นพนัยสุดวรรคก็ต่อเป็น นายัมปนะ ฉะนั้นสนธิที่ใช้เยอะที่สุดที่เราควรจำให้ได้คือโลปะกับอาเทศนิกิสนธินี่แหละมันจะสามารถแสดงวิธีการตัดต่อได้เยอะมากอย่างน้อยเราได้สองสนธิเนี้ย <laughs> สับ 80% เนี่ย ต่อได้เลยต่อได้เลยส่วนอื่นมันแค่เสริมๆมันเอง กิ้งนามะเอตัง ระหว่างกิงกับนามะจะใช้สนธิอะไร
อาเทศ
อาเทนีสนธิฉะนั้นถ้ามีนี่อยู่หน้าเนี่ยมันชัดเจนมากอย่าเป็นคือนี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันอยู่ตัวท้ายของคำนะไม่ต้องไปนึกถึงส่วนที่อะไรอื่นอีกเลยไปดูในอาเทศตลอดเลยว่ามันจะเข้ากฎไหนของอาเทศนี่ก็สนธิบ้างอันนี้ก็นี่คืออยู่หน้าอะไรอยู่หลัง
เรียก
พยัญชนะอยู่หลังอาเทศเป็นอะไร จะได้เป็นอะไร กินนามะ อันนี้มันตะตาวะก็เป็นไนสุภาคือนะ ระหว่าง กิงกินนามะกินนามะแล้วกินนามะกับเอตังอันนี้ใช้ส่วนที่ไหน โลปะอีกแล้วเห็นไหม อธิบายมาสระหน้าเป็นอะไร สระหน้าเป็นลักษณะชัดเจนสระหลังเป็นอะไรเป็นทีฆะลบไหนลบสระหน้าก็ตอบเป็นกินนาเมตังเห็นไหม สนธิมันไม่ยากเย็นอะไรมากแค่จำหลักของสนธิ สองสนธิให้ได้เป็นอันดับแรกก่อนอันอื่นมันจะแค่มาเสริมเท่านั้น กิ้งอีทังอิติ อย่างเงี้ย ระวังกิ้งกับอีทัง
ส่วนที่ ก็คือ เอานี่ก็หยิบ
เดี๋ยวนะ
นี่อยู่หน้า
เป็นมะ
มันจะเป็น กิมิทัง กิมิทังอันนี้ก็ได้นะกิมิทังก็ได้นะ กิมิทังก็ได้ นี่อย่างเงี้ย กิมิทัง ถูกต้อง ต่อมา ระหว่างกิงกิมิทังกับอิติเอาอันไหน
ดีครับ
ก็เป็นทีฆะเหมือนเดิมเพราะนี่อยู่หน้า แต่นี้เห็นไหมไอ้เป็นอะไรส่วนที่เคยบอกไว้แล้วไงว่าถ้านี่กิอยู่หน้าอิติอยู่หลังจะใช้กฎอะไร โลปะสิบอกให้โลปะคืออันอื่นนะถ้าอิติอยู่หลังเนี่ย เราจะใช้ทีฆะสระที่คือลบสระหน้าแล้วทีฆะสระหลังแต่ถ้าเกิดอิติอยู่หลังแล้วนี่มันอยู่หน้าเราใช้โลปะคือลบสระหลังเพราะว่ามีกฎอธิบายว่า ลบสระหลังแล้วอันที่นี่เป็นภายในสุดวรรคฉะนั้นตัวนี้คือโลปะสระสนธิ ก็คือนี่อยู่นี่คืออยู่หน้าใช่ไหมลบสระหลังแล้วก็ที่นี่เป็นพยัญชนะที่สุดวรรคก็ต่อเป็นกิมิทันติ เห็นไหม ไม่ยาก
ได้
ใหญ่แล้วอิทานิเอวะอาหังเราเจอคำนี้จะต่อให้เป็นคำอะไรให้ดูสวยๆอิทานิกับเอวะก่อน อะไร โลปะสระหน้าเป็น รัสสะสระหลังเป็นทีฆะลบอะไรลบสระหน้าต่อเป็น อิทาเนวะเห็นไหมได้เป็นทาเนวะแล้วระหว่างอิทาเนวะกับอาหัง เป็นโลปะสระสนธิอธิบายมา สระทั้งสองเป็นลักษณะมีรูปเสมอกัน ลบสระหน้าทีฆะสระหลังกันรูปเป็นอิทาเนวะหัง เห็นไหม ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวคำถามทั่วไปนิดนึง แล้วก็จะเป็นคำถามเป็นคำถามขั้นสุดท้าย แล้วก็จะได้ทำปัญหากันวันนี้จะให้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งแล้วมั้งทำปัญหาได้เต็มอัตราศึกเลย ต่อมาคำถามคือสระสนธิต่อสระนั้นคือเอาสระอะไรต่อกับสระอะไร ในสระสนธิที่ว่าเรียกว่าการต่อสระนั้นน่ะ เอาสระอะไรกับสระอะไรมาต่อกันบางทีแล้วคำถามมันอยู่ในโจทย์ของบาลีสนามหลวงนะ คนอ่านแล้วไม่เข้าใจ สระสนธิคือการต่อสระนั้นคือเอาสระอะไรกับอะไรต่อกัน ก็คือเอาสระหน้ากับสระหลังต่อกัน คือต่อสระสุดของศัพท์หน้าซึ่งเรียกว่าสระหน้ากับสระหน้าของศัพท์หลังเรียกว่าสระหลังต่อกันเช่นเนี้ยตถะเนี่ยสระหลังคืออะของถะตัวนี้ส่วนสระหน้าคือเอของเอวะอย่างเงี้ยเอาสรุปของศัพท์หน้ากับสระหน้าของศัพท์หลังต่อกัน จึงเป็นมูลเหตุให้เกิดสระสนธิได้ต้องไม่มีพยัญชนะคั่นอยู่ตรงกลาง จากนั้นเวลาเจอโจทย์เนี่ย คือสระอะไรต่อกับสระอะไร สระกับสระอีหรือเปล่าหรือสระอูกับสระโอสระอีกับสระเอนั่นไม่ใช่คำตอบไม่ใช่คำตอบเอาสระหน้ากับสระหลังต่อกัน อาเทศกับวิการต่างกันอย่างไรนี่ออกบ่อยมากเป็นคำถามนำ อาเทศกับวิการต่างกันอย่างไรมันเป็นการแปลงทั้งคู่นั่นแหละ อาเทศคือการแปลงอะไร ฮะแปลงฟัน ไม่ใช่แปลงอะไร ชนะอาเทศมันอยู่ในกี่ส่วนที่ ในสามคือการแปลงสระให้เป็น พยัญชนะ ถ้าอยู่ในพยัญชนะก็แปลงพยัญชนะให้เป็นพยัญชนะ ถ้าอยู่ในนิหิตก็คือการแปลงนิหิตให้เป็น พยัญชนะ อย่างนี้นั่นคือ ในของอาเทศอ่ะเห็นไหมเราแปลงอะไรแปลงติแปลงอะไร ที่อะไรแปลงติ อีหรือเออะไร เป็นยะใช่ไหม แล้วก็อูหรือโอ เป็นวะอันนั้นคืออยู่ใน อาเทศสระสนธิถ้าอยู่ในพยัญชนะก็แปลงติเป็นตยะแปลงตยะเป็นจะจะ หรือแปลงเฉพาะคำหรือต่างๆเนี่ยในการแปลงพยัญชนะให้เป็นพยัญชนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นพยัญชนะตัวเดิมส่วนพยัญชนะที่นี่ก็แปลงอาเทศอะไรอาเทศนี้เป็นพยัญชนะสุดวรรคบ้างเป็นมะเป็นทะบ้าง หรืออะไรเอหรืออะไรอยู่หลังแปลงยะอะไรอย่างนี้บ้างอันนี้คืออยู่ใน อาเทศนิหิต ส่วนที่ส่วนวิการคือแปลงอะไรให้เป็นอะไร คือการแปลงสระให้เป็นสระคือให้มีรูปผิดจากเดิมก็คือไม่ได้อยู่ในวรรณะเดิมของมันนั่นแหละ อย่างอีก็เป็นอะไรอีก็เป็น เอใช่ไหม อุก็เป็นโอประมาณนี้ แล้วก็อาคมมีในส่วนที่ไหนบ้างและในส่วนที่นั้นๆลง อาคมอะไรไม่ใช่และในไม่เข้าไปอาคมอยู่ในส่วนที่ไหนบ้างและจะลงได้ในลักษณะเช่นไร
อาคมได้ตรงสนธิ
มีในทุกส่วนที่คือใน สระสนธิ ถ้ามีพยัญชนะอยู่หลัง ลงอะไรอาคม ลงอะหรือโออาคมได้ หรืออะหรือโออาคมได้แต่ว่ามันจะมีว่าถ้าตัวอยู่หน้า หมายถึงว่ามันมีพยัญชนะอยู่ข้างหลังแล้วนะมีพยัญชนะอยู่ข้างหลังในตัวด้านหลังเลยในคำหลัง สระโออยู่หน้าเราก็ลบโอลงอาคมได้ หรือ ข้างหน้ามันเป็นอะก็ลบอะลงโอได้แต่ว่าขอให้มีพยัญชนะอยู่หลังเท่านั้นเราก็สามารถลงอะหรือโออาคมได้ ส่วนในอาคมพยัญชนะสนธิ ก็มีอยู่8ตัวคือยะวมะธนะตระนะ แล้วก็ อันนี้ก็ จะมีหะในสถิติว่ามีหะอาคมอีกตัวหนึ่งที่จริงแล้วมันก็ควรจะตอบว่า8ตัวแหละแต่เรา ตอบเพิ่มไปว่าในสถิติว่าลงหาอาคมได้ แต่การจะลงได้ ในอาคมสนธิเนี่ยก็คือต้องมีสระอยู่หลังเท่านั้น ฉะนั้นของสระสนธิ มีพยัญชนะ อยู่หลัง ในสระสนธิมีพยัญชนะอยู่หลังจึงลงอาหรือโออาคมได้ แต่ว่าในพยัญชนะ สนธิ อาคม จะลงได้เมื่อมีสระอยู่หลังเท่านั้นนะมันจะแตกต่างกับสระนะสระต้องมีพยัญชนะอยู่หลังส่วนพยัญชนะต้องมีสระอยู่หลังส่วนในนี้สนธิอันนี้ได้เลยจะมีทั้งพยัญชนะหรือสระอยู่หลังเราก็ลง นี่อาคมได้ฉะนั้นเวลาเขาตอบว่าอาคมมีอยู่ในส่วนที่ไหนบ้างและจะลงได้ในลักษณะที่ไล่เราก็ต้องนึกถึงอันดับแรกถ้าในสระมันต้องมีพยัญชนะอยู่หลังถ้าในพยัญชนะ มันต้องมีสระอยู่หลังแต่ในนี้มีทั้งสระและพยัญชนะอยู่หลังอ่ะแล้วก็ลง อาคมได้ เราต้องตอบให้นึกหลักนี้ให้ได้ โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนที่ระดับสูงสุดเดี๋ยวจากวันนี้เราก็จะทำปัญหากัน เอาให้มันยาวๆนิดนึง อายังปนะเอตังอุปาสิกังจะเอวะอุปาสกังจะอปิ อันเนี้ยเราจะต่อสนธิคำเนี้ยให้เข้าเป็นสนธิเดียวกันได้ไหม ไม่ใช้ปกติทุกสนธิโลปะพนะไม่เอาโลปะนิไม่เอาอาคมไม่ให้ใช้เลยอาคมทุกอาคม จะได้เป็นอะไรดี เอาตัวแรกก่อนอายังกัปนะ ควรจะเป็นอะไรดี อาเทนิสนธิจะดูเป็น อายัมปนะ เห็นไหม นี่อยู่หน้าพนะอยู่หลังอาที่นี่เป็นพยัญชนะที่สุดวรรค โจทย์ข้อสุดท้ายจะมีลักษณะเช่นนี้แต่ไม่ใช่คำนี้ เป็นตัวอย่างได้สั้นกว่านี้ครึ่งหนึ่ง ต่อมา อายัมปนะกับเอตังเนี่ยอันนี้ควรจะเป็นสนธิอะไร โลปะสระสนธิ จะได้รูปเป็นอะไรก่อน อายัมปเนตังก็คือสระหน้าเป็นลัสสะสระหลังเป็นทีฆะลบสระหน้าก็เป็นอายัมปเนตังเห็นไหมเรามองออกแล้ว ระหว่างอายัมปเน อายัมปเนตังกับ อุปาสิกังจะใช้สนธิอะไรดี อาทินีสนธิ ก็ว่ามานี่อยู่หน้าสระอยู่หลัง อาที่เป็นมะ ก็เป็นอุปาอายัมปเนตะมุปาสิกัง เห็นไหมได้แล้ว ระหว่าง อายัมปเนตะ มุปาสิกังกับจะอันนี้จะได้เป็นอะไรดี อาที่สนธิก็เป็น อายัมปเนตะมุปาสิ กันจะก่อนนี้อยู่หน้าพยัญชนะอยู่หลังอาที่นี้เป็นพยัญชนะที่สุดปักเห็นไหมก็ได้รูปเป็นตัวนี้อายัมปเนตะมุปาสิกันจะ ระหว่างอายัมปเนตะมุปาสิกันจะเอวะ จะได้ เป็นโลปะใช้กฎอะไรดี สระหน้าเป็นรัสะสระหลังเป็นทีฆะลบสระหน้าใช่ไหมก็ได้เป็นอายัมปเน ตะมุปาสิกันเจวะ แล้วก็มาตัว นี้ อันนี้ อายัมปเนตะมุปาสิกันเจวะกับอุปาสกัง โลปะสระสนธิอธิบายมา สระทั้งสองเป็นลักษณะมีรูปไม่เสมอกันลบสระหน้าแล้วอย่าทีฆะสระหลัง นี่ก็ได้เป็นตัวนี้ ยาวแล้วไม่อยากอ่านเยอะแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ อายัมปเนตะ มุปาสิกันเจวุปาส กังจะ อาทินีสนธินี่อยู่หน้าอะไรอยู่หลัง พยัญชนะอยู่หลังอาที่เป็นพยัญชนะสุดปักก็จะได้รูปเป็นตัวนี้ มันหมดหรือยังเนี่ย เหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ อายัมปเนตมุปาสิกันเจวุปาสกัน จะอปิ โลปะสระสนธิ สระ ทั้งสองเป็นลักษณะมีรูปไม่เสมอกันลบสระหน้าทีฆะสระหลังก็จะได้รูปเป็น ตัวนี้ อายัมปเนตุปาสิกันเจ วุปาสกันจาปิเห็นไหม ถ้าเราต่อได้สนธิอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกอย่างมันจะใช้แค่โลปะ กับอาทินิหิตโดยมากมันก็ตอบเป็นคำได้แล้ว นะอันอื่นก็คือลงอาคมนู่นนี่นั่นมันก็ เราก็จะเห็นมันชัดเจนแต่ว่าโดยมากที่เราไปแปลหนังสือแล้ว ที่ภายในอิติแล้วเขามีการสนธิ มันก็จะโดยมากก็เป็นโลปะกับอาทินิสนธิสองอย่างโดยมากนั้นถ้าเรียน โลปะสระสนธิกับอาทินิสนธิจบเนี่ย เราก็จะสามารถแยกสนธิหรือแปลหนังสือได้ดีขึ้น โอเคนะครับ จากนั้นสรุปครั้งนี้ก็ประมาณเท่านี้ ก็จะจบสนธิแต่เพียงเท่านี้เสร็จแล้วเราก็จะทำปัญหากันการทำปัญหาครั้งนี้ ไม่ให้ดูหนังสือ